ตอนที่สามเตรียมตัว ในรุ่งเช้าวันนี้หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน จึงทำให้หลายครอบครัวไม่สามารถหลับตาลง แล้วข่มตานอนได้ แต่บางคนก็ด้วยอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย จึงทำให้หลับไปจนถึงรุ่งเช้าในวันนี้ จึงได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความอ่อนเพลีย แต่กระนั้นก็ยังไม่ลืมในการหุงหาอาหาร เพื่อเตรียมให้คนในครอบครัวได้รับประทาน หลังจากช่วงเก้านาฬิกา ทุกคนในหมู่บ้านต่างทยอยเดินกันมารวมตัวที่กระท่อมใหญ่ ลานหน้าบ้านของยี่หวา โดยไม่ได้นัดรวมตัวกัน แต่มาด้วยความตั้งใจของทุกคน เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในวันนี้ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานเกิดสิ่งใดขึ้น แล้วจะส่งผลอะไรกับคนในหมู่บ้านหรือชุมชน หรือในเมืองของตนหรือเปล่า ทุกคนเดินเข้ามาในกระท่อมแล้วนั่งลง ด้วยความที่จำนวนประชากรของหมู่บ้านนี้มีไม่มาก ดังนั้นกระท่อมหลังหนึ่งจึงสามารถให้ทุกคนได้นั่งลงเกือบหมดได้ บางคนไม่ได้นั่งในกระท่อมก็จะหาที่นั่งใต้ต้นมะม่วงแถวๆระแวกนั้น โดยมีใจจดจ่อเกี่ยวกับประเด็นการพูดคุยวันนี้ ในเรื่องของเหตุการณ์เมื่อวาน เพราะต่างคนต่างนอนคิดเมื่อคืนแล้ว ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร เอาล่ะ ทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันหมดแล้วใช่ไหม วันนี้ผมจะขอนำการถกถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ว่าเราจะทำอย่างไร หรือจะปล่อยปละละเลยไปดี พ่อของยี่หว่ากล่าวขึ้นขณะที่เพื่อนบ้านกำลังนั่งจับคู่คุยกันอย่างออกรถ ในขณะที่พ่อของยี่หว่ากำลังพูดนั้น จึงทำให้ทุกคนที่กำลังถกถึงประเด็นสำคัญนั้น ได้หยุดการกระทำของตนทุกคน แล้วหันมาสนใจที่พ่อของยี่หวาเพียงคนเดียวเท่านั้น ผมจะขอเริ่มพูดถึงประเด็นสำคัญถึงหมู่บ้านของเราเลยแล้วกัน เนื่องจากหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านย่อยของบ้านไผ่ จะขอกล่าวถึงบ้านไผ่ บ้านไผ่เป็นหมู่บ้านที่ต้นตระกูลของชาวบ้านที่ยี่หวาอยู่ ได้แยกตัวออกมาจากบ้านไผ่นี่เอง ปู่ย่าตายายและญาติญาติบางส่วนยังอยู่ที่บ้านไผ่ และห่างกันไม่ถึงสามกิโลเมตร หากจะต้องมาที่หมู่บ้านของยี่หวา จะต้องผ่านบ้านไผ่ก่อน เหตุที่ชื่อบ้านไผ่ด้วยความที่ว่าตั้งแต่เริ่มบุกเบิกหมู่บ้านนี้ มีป่าไผ่จำนวนมาก ทั้งเป็นไผ่ป่ามีหนาม หรือไผ่ตรงที่ไร้หนามก็เกิดขึ้นมากมาย ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อให้หมู่บ้านนี้ตามลักษณะของหมู่บ้านที่มีต้นไผ่เยอะ จึงให้ชื่อว่าบ้านไผ่ ส่วนคนที่อยู่ในบ้านไผ่ก็จะเรียกหมู่บ้านที่ยี่หวาอยู่ว่า หมู่บ้านเสี้ยวพระจันทร์ เนื่องจากหมู่บ้านของยี่หวาตั้งอยู่ในทำเลที่ว่า หลังหมู่บ้านเป็นผาสูง บนหน้าผามีถ้ำขนาดใหญ่ หน้าปากถ้ำเป็นชะง่อนผามีพื้นที่เท่าสนามตะกร้อ ยังไม่มีใครขึ้นไปได้เนื่องจากความสูงและเรียบลื่น ผามีลักษณะเว้าโอบหมู่บ้านที่ยี่หวาอยู่ เป็นลักษณะของพระจันทร์เสี้ยว หากมองจากมุมสูงหรือที่สมัยใหม่เขาเรียกกันว่ามองจากดาวเทียม หมู่บ้านของยี่หวาก็จะอยู่ตรงกลางของพระจันทร์เสี้ยว หากสามารถสร้างรีสอร์ทในที่ตั้งของหมู่บ้านเสี้ยวพระจันทร์ได้ ก็จะเป็นที่พักธรรมชาติระดับพรีเมียม เพราะธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านย่อยของบ้านไผ่ ดังนั้นวันนี้ผมจะเข้าไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่ แล้วสอบถามถึงประเด็นสำคัญนี้ให้ทุกคนได้ทราบ ทุกคนเห็นควรว่าอย่างไร ก็ควรให้ความคิดเห็นในตอนนี้เลย ผมจะได้นำเสนอให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจตรงกัน พ่อของยี่หว่ากล่าวเสนอตัวและแสดงความเห็น หลังจากที่ได้ยินพ่อของยี่หว่าพูดมาเช่นนั้น ทุกคนก็ระดมความคิด ต่างหันหน้าเข้าหาคนที่อยู่ใกล้ แล้วสอบถามความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งของความคิด และให้เป็นเอกฉันท์เพราะว่าเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนั้น ไม่สามารถปล่อยปละละเลยได้จริงๆ เป็นเหตุการณ์ที่ดูท่าทางจะใหญ่โตมาก เอาล่ะ ก็เห็นตามนั้นแล้วกัน พ่อของยี่หวาก็ไปที่บ้านผู้ใหญ่ในวันนี้ตอนนี้เลย ส่วนพวกเราจะนั่งคุยกันอยู่ที่นี่แล้วกันนะ หนึ่งในชาวบ้านที่นั่งอยู่ในกระท่อมกล่าวขึ้น และมีเสียงชาวบ้านทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช่แล้ว เอาล่ะ เมื่อเห็นตามนี้ผมจะออกเดินทางในทันที หลังพูดจบพ่อของยี่หวาก็เดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกไปมุ่งหน้าไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่ ขณะที่พ่อของยี่หว่ากำลังถึงหน้าบ้านของพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่ พ่อผู้ใหญ่ก็กำลังจะขึ้นรถ พ่อยี่หว่าจึงเอ่ยทักขึ้น พ่อผู้ใหญ่ตอนนี้ท่านกำลังจะไปไหนครับ ผู้ใหญ่ตอบกลับทันควันว่า มีประชุมด่วนนะสิ ผมว่ากำลังจะออกไปตอนนี้เลยพอดี แล้วคุณมาแล้วไปด้วยกันเลย ได้เลยครับพ่อผู้ใหญ่ พ่อยี่หว่ากล่าวเสร็จพร้อมกันกับขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดใกล้กับกระท่อมหน้าบ้านของพ่อผู้ใหญ่ แล้วขึ้นรถออกเดินทางไปกับพ่อผู้ใหญ่ทันที ตอนนี้คนในหมู่บ้านของยี่หวา ซึ่งต่อไปจะเรียกในชื่อว่าหมู่บ้านเสี้ยวพระจันทร์เป็นการต่อไป ตอนนี้คนในหมู่บ้านเสี้ยวพระจันทร์ก็กำลังถกถึงปัญหาต่างๆ นานา และออกความคิดเห็นต่างๆ ด้วย ในทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งดังขึ้น ซึ่งเป็นเสียงโทรศัพท์ของป้านี แม่ของพี่หนึ่งนั่นเอง ทันทีที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ป้านีก็เดินออกจากกลุ่มประชุมชน พลางยกโทรศัพท์แล้วรับสาย พร้อมพูดคุยอยู่ครู่ใหญ่ ส่วนคนที่นั่งในกระท่อมก็มองไปยังป้านี เห็นป้านีกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคน ในท่าทางที่วิตกกังวลแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจน
ขณะนั้นนั่นเอง ยี่หว่าก็เดินมาจากในบ้าน พร้อมกับกล่าวบอกแม่ว่า แม่บอกทุกคนด้วยว่าพ่อจะไปประชุมด่วนที่อำเภอ พร้อมพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่ พ่อโทรมาบอกหนูเมื่อกี้ หนูจึงเดินมาบอกแม่นี่แหละ หลังจากยี่หว่าพูดจบ ทุกคนก็ได้ยินจึงไม่ได้พูดอะไร และไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม ถ้ามีการเรียกประชุมด่วนที่เมือง แสดงว่าเหตุการณ์นี้คงไม่ธรรมดาแน่นอน ทุกคนได้แค่หวังว่าจะไม่ให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่หนักหนาอะไรมากนัก ได้แต่ภาวนาในใจเช่นนั้นเกือบทุกคน หลังจากป้านีคุยโทรศัพท์เสร็จ จึงได้เดินเข้ามานั่งที่เดิมของป้านีที่นั่งก่อนหน้านี้ พร้อมกับได้ยินเสียงสอบถามจากเพื่อนบ้านว่า คุยกับลูกชายเหรอพี่นี ใช่จ้ะฝน ตอนแรกเป็นสิทธิ์โทรมาจากค่ายทหารน่ะ สิทธิ์บอกให้ฉันโทรหาหนึ่ง แล้วเรียกให้หนึ่งกลับมาบ้านก่อน เพราะตอนนี้สิทธิ์ก็กำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์ท่าทางจะไม่ดี พอกลับมาถึงจะเล่าให้ฟัง ฉันจึงโทรบอกเจ้าหนึ่งให้มาตอนนี้เลยนะจ๊ะ ป้านีพูดกับน้าฝน เชิงให้ชาวบ้านทุกคนได้ยินทั่วกัน หากเหตุการณ์นี้เลวร้าย แต่ข้าก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ข้าไหว้ข้าจะพานางฝ้ายลูกสาวข้าไปอยู่กับพี่สาวที่ต่างจังหวัดสักพักแหละ พ่อของฝ้ายที่นั่งฟังอย่างเงียบๆมาตลอด กล่าวขึ้นกับชาวบ้านเชิงออกความเห็น นั่นนะสิ ฉันก็ว่าหากเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น หรือพลางแต่จะแย่ลง เราก็จะต้องหาที่ที่ปลอดภัยในการอยู่อาศัยเสียก่อน หรืออาจจะย้ายไปยังที่หลบภัยของทางการก็น่าจะดี ให้เหตุการณ์ที่เราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ แต่มันก็ไม่น่าจะดี เพราะมีเสียงระเบิดอึกกระทึกครึกโครมขนาดนั้นผ่านไปก่อน รอให้มันเข้ารูปเข้ารอยก่อน ถึงจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ พ่อของกบพูด นั่นสิ หมู่บ้านเสี้ยวพระจันทร์ของเราก็มีบ้านอยู่แค่แปดหลังที่มีคนอยู่ ส่วนบ้านยายมาและยายมั่นที่อยู่ท้ายหมู่บ้านก็ไม่มีคนอยู่แล้ว ลูกๆต่างเข้าไปทำงานในเมือง และยายที่อยู่ไปอยู่ในเมืองกันหมด ไม่มีใครคิดจะมาอยู่อาศัยหนแห่งนี้แล้วหลังจากแกตายไป ดังนั้นหากใครมีที่พึ่งที่ไหนเห็นว่าปลอดภัยก็ควรจะไป หากไม่ไปก็ต้องอยู่ที่นี่และช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไป แม่ของแนนกล่าวสมทบขึ้น จากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับมาจากทางบ้านไผ่ แล้วเข้าไปจอดยังบ้านป้านี นั่นก็คือเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของหนึ่งที่กลับมาจากในเมืองนั่นเอง สักพักก็เห็นหนึ่งเดินมายังที่ประชุมหน้าบ้านยี่หว่า พร้อมกล่าวทักทายสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนพร้อมกัน สวัสดีครับป้าป้านะนะผมได้ยินที่แม่เล่าให้ฟังแล้ว ตอนที่ผมทำงานอยู่ในเมือง ก็ได้ยินเสียงเหมือนกันครับ เป็นเสียงเหมือนกับที่แม่เล่าให้ฟังเลย พร้อมยังเล่าเสริมว่า ตรงที่ผมอยู่ไม่ว่าจะเป็นนกหนูปูปลาไก่หมาแมว เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ต่างกระวนกระวายกระสับกระส่าย อยู่ไม่เป็นสุข วิ่งไปวิ่งมาหาที่ซ่อนไม่ได้ ขนาดปลาที่เขาเลี้ยงไว้ในบ่อ ยังกระโดดออกจากบ่อกันยกใหญ่เลย คนที่ตั้งสติได้ก็ต้องมาช่วยกันจับโยนลงบ่อ ให้ปลาอยู่ในบ่อได้ ขนาดจับโยนลงไปในบ่อแล้ว มันยังกระโดดกลับออกมาใหม่อีก โดยไม่ได้อยากอยู่ในน้ำ แสดงให้เห็นว่ามันกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในน้ำ หรืออาจจะอยู่ลึกลงไปมากกว่านั้น ตามที่ผมคิดเองนะครับ หนึ่งกล่าวขึ้นจากประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นในเมือง ตรงที่ทำงาน หลังจากผมวางสายจากแม่ ผมจึงโทรหาพี่สิทธิ์ พี่สิทธิ์บอกว่าให้ผมกลับบ้านโดยด่วนไม่ต้องเอาอะไรมา มาแต่ตัวไม่ต้องห่วงงาน ให้ลาจากการทำงานออกมาได้เลย ผมยังไม่ได้เอ่ยถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็คงเดาว่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันแน่นอน ผมจึงรีบขับรถกลับมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลังจากพูดกับกลุ่มผู้ใหญ่ หนึ่งจึงหันไปสบตาและยิ้มหวานให้แนน ส่วนแนนก็เขินอายกระมิดกระเมี้ยนบิดไปมา จากนั้นทุกคนก็ยังแสดงความเห็นต่างๆ นานา วิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจเกิดขึ้นได้ ฉันขอฟังความเห็นจากคนที่มีความรู้ที่สุดที่นี่ได้ไหม ฉันอยากฟังมากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร หรือแม่ยี่หว่า แม่ของแก้วเอ่ยถามขึ้น ก่อนแม่ยี่หว่าจะมาอยู่กับพ่อ ยี่หว่าต้องออกจากงานเก่ามา เพราะแต่งงานและตั้งท้องของยี่หว่า แม่ยี่หว่าเคยเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ซึ่งเป็นนักวิทยามาก่อน แต่สาขานั้นไม่ทราบแน่ชัด แต่ทุกคนก็ไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะหาคำตอบว่า ตอนที่แม่ยี่หว่าเป็นด็อกเตอร์ เขาวิจัยเกี่ยวกับอะไร นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของฉันนะจ๊ะ ไว้ให้มีหลักฐานที่แน่ชัดเสียก่อน ฉันถึงจะฟันธง แต่ฉันขอแสดงความเห็นว่า เสียงเมื่อวานน่าจะเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ซึ่งทำให้เกิดแผ่นดินไหว แต่เสียงของการระเบิดเมื่อวานนี้ และมีแผ่นดินสะเทือนตามมานั้น มันไม่สอดคล้องกัน หากมีเสียงดังขนาดนั้น เกรงว่าแผ่นดินไหวที่ตามมาจะต้องใหญ่โตมากๆ แน่ ๆ ตามประสบการณ์ที่เคยทราบผ่านมานั้น เสียงการระเบิดหรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก จะต้องสอดคล้องกับการขยับตัวของเปลือกโลกด้วย